อันฝากถึงซุมมอดไม้เด้อเบิ่งเอาในเด้อครับมาถามซื้อน้ำมันเครื่องน่ะนะ เดี๋ยวก็ว่าผมบ่ขายให้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นแบบนี้ครับเป็นแบบพี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้ล่ะรถแต่ละคันที่เขามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง มันบ่มีจักหยดครับพี่น้อง เอฟ ซี นะรถเขามาแต่ละคันแล้วจะให้ผมเอาน้ำมันเครื่องเก่าน้ำมันเครื่องดำที่ไหนขายให้ซุมท่านล่ะครับอันนี้ฝากไปคิดพิจารณาเด้ออย่าหาว่าช่างบ่ขายให้เด้อมันไม่มีจริงๆนะครับน้ำมันเครื่องอ่าของรถแต่ละคันมันก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเหี่ยวจักจั่นก็ยังหลายกว่าอยู่พี่น้องเอ้ยน้ำมันเครื่องของรถแต่ละคันที่เข้ามาในร้านเฮาประมาณนี้ละครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่บ่นอกบ่ดับค่าเมื่อรับรองว่าบ่จอดก็แล้วกันนะครับเติมขี้เติมขี้อยู่แบบนี้ล่ะครับรถบ้านนอกเฮาก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเด้อดังนั้นฝากไปในเด้อมอดไม่อย่ามาเถียงเอาหลายน้ำมันเครื่องเก่าน้ำมันเครื่องดำนะเพราะว่านะครับอยู่ร้านผมมันบ่มีนะครับรถแต่ละคันเข้ามาก็มีอยู่ร้อยสองร้อยซีซีประมาณนี้หรือบางคันผมบ่ทายเลยเพราะว่ามันบ่มี